นายศักดิ์ธรณีบุญเติม ผู้ใหญ่บ้านบ้านเกษม หมู่ที่ 1 ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เกิดเมื่อวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2510 ปัจจุบันอายุ 54 ปี ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2559 นายศักดิ์ธรณีบุญเติม ประพฤติตน เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม อุทิศตนเพื่อประชาชนด้วยความภาคเพียร ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและความยากลำบาก มีทักษะการเป็นผู้นำ ผู้ตาม กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีวิสัยทัศน์ ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ และยังเป็นผู้รับฟังที่ดี ส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน บ้านเกษมเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง มีการประคับประคองเสริมกำลังใจให้แก่กันอยู่เสมอ จึงทำให้ชุมชนนั้นเข้มแข็ง และสามารถรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบ มีการจัดตั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน งานธุรการ การเงิน เลขานุการ โดยคณะทำงานด้านอำนวยการประกอบด้วย ประธานกรรมการ รองประธานกรรมการ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าคณะทำงานด้านต่างๆ และเหรัญญิก โดยมีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และการประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายและกติกา ข้อบังคับของหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การส่งเสริมอุดมการณ์และวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน การสร้างพลังสังคมและพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติด และใช้อุดมการณ์กองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ชุมชนเชิงคุณภาพ โดยรวมพลังของชุมชนเข้าแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยจิตใจที่พึ่งตนเองและฟื้นฟูทุนทางสังคมของหมู่บ้าน ชุมชน ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นตามสภาพของมิติทางสังคมวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน การประชุมวางแผน และประชาชนในหมู่บ้าน สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวาง ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเกษม เพื่อระดมสมองและหาทางออกร่วมกัน มีการส่งเสริมการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อประกอบอาชีพและดำรงชีวิตและพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแก่ครัวเรือนในหมู่บ้าน ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล มีการจัดกิจกรรมกลุ่ม องค์กร และเครือข่ายเศรษฐกิจชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และขอบารมีจากผู้นำทางศาสนา ผู้นำชุมชน และประชาชนในหมู่บ้านเกษม หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 9 จัดทำผ้าป่าสามัคคี และขอรับบริจาคราษฎรบ้านเกษม ที่ไปประกอบอาชีพต่างถิ่น สร้างตลาดชุมชน เพื่อจำหน่ายผลผลิตที่ผลิตในหมู่บ้าน ตำบล และตำบลใกล้เคียง โดยไม่ต้องเดินทางไปจำหน่ายในตัวอำเภอ มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส พร้อมจัดสวัสดิการสงเคราะห์ในหมู่บ้านตั้งแต่เกิดถึงเสียชีวิต มีการสนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในหมู่บ้านให้สวยงาม มีการประสานงานกับเครือข่ายด้านสาธารณสุขในพื้นที่ ให้มีการจัดการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน และมีการจัดการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้อย่างยั่งยืน มีการส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาแก่เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ส่งเสริมให้มีถนนสายวัฒนธรรม เพื่อสะท้อนเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ การอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน สามารถถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ พื้นที่ทางวัฒนธรรม แหล่งเรียนรู้และการท่องเที่ยว เพื่อนำรายได้สู่หมู่บ้าน ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง 1. ผลการดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปล ผลการดำเนินกิจกรรมก่อให้เกิดการรวมพลังจิตอาสาในพื้นที่หมู่บ้าน ตำบล โดยเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมให้จิตอาสาได้ปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน 2. การแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยขอรับบริจาคจากประชาชนในหมู่บ้าน จัดซื้อและติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV เพื่อป้องกันและสอดส่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด และการดูแลทรัพย์สินของประชาชน และทรัพย์สินอันเป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน 3. จัดทำผ้าป่าสามัคคี และขอรับบริจาคจากประชาชนในหมู่บ้าน ปรับสนามกีฬาโรงเรียนเกษมสีมาวิทยาคารให้ได้มาตรฐาน เพื่อให้เด็กนักเรียน เยาวชนในพื้นที่ตำบลเกษม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกาย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลดการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดอำเภอ 1. การขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากความสามัคคีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในชุมชน ส่งผลให้บ้านเกษม เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการพิจารณาจากอำเภอ ให้เข้ารับการประเมินตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุข ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอำเภอ 2. น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร แก้ไขปัญหาความอดอยากหิวโหย 3. ส่งเสริมสนับสนุนครัวเรือนในหมู่บ้าน ให้ประกอบอาชีพเพื่อดำรงชีวิต และพัฒนาคุณภาพชีวิตตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน 1. มีการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ 2. การรักษาความสงบเรียบร้อย การอำนวยความเป็นธรรม และการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานอื่นๆ 3. การช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์ บำบัดป้องกันภัยพิบัติ ภยันตรายสาธารณะช่วยเหลือ บรรเทาทุกข์สุขผู้ประสบภัย 4. การประสานและอำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎร ในการติดต่อขอรับบริจาคจากหน่วยงานต่างๆ 5. การควบคุมดูแลและอบรมให้ความรู้เรื่องระเบียบกฎหมายแก่ราษฎร 6. เอาใจใส่ดูแลทุกสุขของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และช่วยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษที่ผ่านมา 1. หมู่บ้านพัฒนายั่งยืนอันดับที่ 1 ด้านหนี้หมด จากองค์การบริหารส่วนตำบลเกษม 2. รางวัลชนะเลิศระดับอำเภอ โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากกรมการปกครอง 3. รางวัลผู้ใหญ่บ้านชั้นที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 4. ชนะเลิศโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงและการนำเสนอผลการดำเนินงานภายใต้หัวข้อ 1 หมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติโดยนำเสนอในรูปแบบออนไลน์เพื่อแสดงถึงศักยภาพผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยผลงานดังกล่าวข้างต้นซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนชาวบ้านเกษมและการสนับสนุนของภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วนทั้งในระดับตำบล อำเภอและจังหวัดทำให้พี่น้องชาวบ้านเกษมมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความภาคภูมิใจในบ้านเกิดโดยยึดแนวนโยบายรัฐบาลภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนมีรากฐานการดำรงชีวิตและการพัฒนาสู่อนาคตได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ย้ำให้เห็นว่าผู้ใหญ่บ้านไม่เพียงทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านแต่ยังทำหน้าที่ในการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นด้วย